แจ็ค บุกห้องนอนหรู เบส สงสัยทีวีหายไป ชาวเน็ตเทียบภาพก่อนหลัง หลังมีข่าวการเลิกลาของยูทูบเบอร์คนดังอย่างเบสรักวนีกับพระเอกนักร้องตงตง เรียกว่ามีหลายประเด็นออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ล่าสุดในช่อง Camsing Family Channel ที่มีแจ็คแฟนฉันมาเป็นแขกรับเชิญร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและในการพูดคุยนั้นเบสได้บอกอย่างชัดเจนว่าหนูเลิกกับแฟนแล้ว จากภาพจะเห็นว่าผนังห้องเหมือนจุดดังกล่าวเคยมีทีวีแขวนอยู่จริงซึ่งชาวเน็ตได้มีการนำคลิปมาเปรียบเทียบภาพ Before กับ After ห้องนอนของเบสกับตำแหน่งดังกล่าวที่เคยมีทีวีจอยักษ์ติดอยู่จริงและเบสเป็นคนพูดเองว่าตงตงเป็นคนซื้อให้ งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียว
ผมบอกเลยว่าน้องผมเนี่ยขาดทีวีจอใหญ่ ถ้าใครมาเป็นสปอนเซอร์เนี่ย มาให้น้องหน่อยอ่ะผมอยากให้น้องผมเนี่ยมีทีวีจอใหญ่เอ๊ะแต่มันหายไปไหนนะ ตอนแรกอ๋อนี่กรอบรูป
แล้วมาแซวทีวีหนู
กรอบรูปกรอบรูป
มันคือทีวี
มันหายไปไหน ใครมันเอาไป
ช่างมันเถอะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ